สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้อเล็กซ์จะพาเพื่อนๆทุกท่านมาค้นหาเพชรที่สวยและคุณภาพดี อยู่ที่ไหนนั่นแหละคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ Living Star Diamond นะคะ ซึ่งบริษัท Living Star Diamond แห่งนี้มีสารพัดเพชรทั้งสวยและคุณภาพดีจากทั่วโลกมาอยู่ในประเทศไทยนี้แล้วนะคะ บริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ไหนล่ะคะ บริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ Jewelry Trade Center ถนนสีลม ชั้นที่ สิบเจ็ด ห้องที่ เก้าหนึ่งเก้าทับสองสองห้า หากเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมท่านใด สนใจก็มาเยี่ยมชมที่บริษัทนี้ได้ทุกๆวันเลยนะคะ และเดี๋ยวอเล็กซ์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าไปด้านในบริษัท ไปดูซิว่าอลังการสวยงามขนาดไหนดีนะคะ และในเร็วๆนี้นะคะ ทางบริษัท Living Star Diamond จำกัดของเรานั้น จะมีการจัด Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ที่ Impact Muangthong Thani นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ บูธหมายเลข V จดไว้ก่อนนะคะ V หกสิบหก และ W หกสิบห้า นะคะ มีโอกาสเราไปเจอกันนะคะ แล้วตอนนี้อเล็กซ์จะพาคุณทุกท่านลุยในบริษัทกับเรากันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ก่อนจะเข้ามานะคะ เราจะต้องผ่าน security ประตูหลาย ๆ ด่านก่อนนะคะ นี่เราเข้ามาในด่านที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวอเล็กซ์จะโชว์ให้คุณผู้ชมหรือเพื่อน ๆ ได้เห็นนะคะว่าด้านบนนี้นะคะ คืออะไร นี่คือใบทะเบียนการค้านะคะ ของบริษัทเราจดทะเบียนตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เราอยู่ในธุรกิจเพชรนี้มาอยู่ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ในประเทศไทยและอีก เจ็ด ประเทศทั่วโลกนะคะ เราเดินเข้าไปดูในมุมต่อไปนะคะ ด้านนี้อเล็กซ์จะโชว์ให้คุณทุกท่านดูนะคะ เจ้าของบริษัทแห่งนี้ใจดีใจดีและก็หล่อที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ คือคุณนิกกี้เมธานะคะ เป็นเจ้าของ Living Star นะคะ แล้วไปทุกๆอย่างที่อยู่ในนี้เนี่ย เป็นใบการันตีจากหลายบริษัททั่วโลกให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ อย่างใบนี้เป็นต้นนะคะ Buy with confidence ซื้อด้วยความเชื่อมั่น หากคุณเชื่อมั่นใน Living Star คุณจะได้สิ่งที่ดีและสิ่งที่สวยไปนะคะ เราจะบุกไปห้องของคุณนิกกี้กันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ เข้ามาเราก็จะเห็น display ของเพชรที่อยู่ในตู้โชว์นะคะ นี่คือในนามของบริษัท Living Star Diamond นะคะ และทางด้านหลังของอเล็กซ์ด้านหลังตรงนี้ก็คือคุณนิกกี้เมธา สวัสดีค่ะคุณนิกกี้ ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท Living Star อย่างเป็นทางการนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขอเชิญคุณนิกกี้เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเพชรและโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่ได้รับชมในตอนนี้นะคะ ขอเชิญคุณนิกกี้นะคะ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนช่วยเชิญเอ่อเชิญมาที่เอ่องานโชว์ที่ Impact เอ่อเมืองทองธานีเราเป็น Living Star ที่เมื่อกี้เห็นคุณอเล็กบอกแล้ว แล้วสำคัญที่ว่าถ้าเพชรอยู่ในโลกนี้ อยู่อยากจะได้เรามีหมดเลยถ้า if it's a diamond, we have it for sure, in your choice, in your budget. Thank you. Correct.
และในวันนี้อเล็กซ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิกกี้อย่างมากนะคะ ที่มาทักทายกับเรา แล้วหากคุณผู้ชมเนี่ยต้องการที่อยากจะได้เพชรที่ดีสวยและมีคุณภาพ อย่าลืมมาในงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ที่ Impact Muangthong Thani บูธที่ หกสิบหก และ W หกสิบห้า นะคะ และจะเจอเราสองคนในวันนั้นนะคะ อย่าลืมมาให้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ
See you soon. Thank you.